หลังจากที่เลิกเรียนของวันนี้นะคะ เดี๋ยวหนูจะต้องไปหาหมอที่ฟิวเจอร์นะคะทุกคน วันนี้ก็คงจะรอรถเมล์ มันก็คงอีกตั้ง 2 ชั่วโมง หนูก็เลยจะนั่งรถไปเองนะคะ ก็คือจะนั่งรถสองแถวต่อรถไปนะ อู้ แต้มตายังไงให้แบบนี้นะ วันนี้เพิ่งเลิกเรียนนะคะ เพราะว่ามีพรีเซนต์นะคะ อันนี้ก็พรีเซนต์เสร็จละ แต่ว่าต้องไปหาหมอค่ะ ก็คือเป็นหมอหน้า เพราะว่าหนูไปกินยาตัวหนึ่ง ซึ่งไปกินยาที่แบบว่าปรับฮอร์โมนใช่ไหมคะ แล้วทีเนี้ยหนูคือแต่ละคนมันกินไม่เหมือนกัน ถูกไม่เหมือนกัน แล้วหนูอะกิน แต่ฮอร์โมนหนูก็ปรับ มันน่าจะแบบไม่เข้ากับหนูอะค่ะ ใช่นี่ <sighs> แล้วมันก็แพ้เห็นปะคะ แต่ว่าหนูอะไปกดแล้ว หนูเป็นคนที่แพ้อะไรง่ายมาก แต่ว่าเมื่อวานอะหมอแนะนำว่าให้ไปกด หนูก็เลยไปกด แล้วมันก็เป็นรอย <laughs> ตอนนี้เป็นรอยสิวอยู่ เป็นรอยสิวอยู่นะคะทุกคน คือแบบพยายามใส่แมส เพราะว่า <sighs> มันผื่นขึ้นอะ ไม่อยากให้มันโดนลม ใช่ คือแบบมันเป็นผื่นขึ้นตรงแก้มอะไรเงี้ย แล้วหนูไม่อยากให้โดนลมอะไรเงี้ยค่ะ หนูก็เลยจะต้องไปหาหมออีกรอบวันนี้ ก็คือกินยาเช้าเย็น ก็ต้องไป รอบนี้น่าจะให้หมอไปเช็คดูอาการด้วยนะคะ ก็เลยจะไปหาหมอ ให้หมอให้ยามาเป็นยาแก้แพ้ แก้อักเสบด้วย เพราะว่าหนูแบบมันขึ้นมาเป็นเม็ดเล็กๆ แล้วจากนั้นมันก็อักเสบ หมอก็เลยให้ยามาสอง มีแบบกินอาทิตย์หนึ่ง แล้วก็ถ้าสมมติว่ามันยังไม่หายก็คือต้องกินให้มันจนกว่ามันจะหาย หนูก็เลยต้องไปหาหมอ ให้หมอตรวจดู วันนี้น่าจะต้องไปต่อยามั้ง ตอนนี้ก็หลายอาทิตย์แล้ว เข้าอาทิตย์ จบอาทิตย์หนึ่งแล้วมั้ง เดี๋ยวต้องไปหาหมอไปรับยาด้วย <sighs> แต่ละคนก็กินไม่ถูก เป็นหมออีกที่หนึ่งที่แนะนำให้กิน แต่หนูก็เลยแบบ พอมันแพ้อะไรเงี้ย หมอก็เลยแบบต้องให้ยาอะไรมา เขาบอกว่าคนเรามันกินไม่ถูก เออ นั่นแหละค่ะ ต่างๆ นานา เดินกลับ เดินขึ้นรถสองแถวตรงนู้น ไม่รู้ว่า ตอนแรกมันจะหายดีอยู่แล้ว แล้วพอไปกินแล้วมันก็ มันแพ้อะ มันขึ้นเป็นเม็ดเล็กๆ แล้วมันก็อักเสบ สรุปคือ จะดีแต่กลับไม่หาย <sighs> เปลืองตังค์มากเลย แค่ค่าที่พัก ค่าอยู่ ค่ากิน ค่าเรียนก็จะไม่ไหวอยู่แล้ว ยังต้องมารักษาตัวเองอีก <sighs> เหนื่อยจริง เดินไปพูดไปอย่างกับคนบ้า คือถ้ารอรถเมล์อ่ะมันกลัวจะกลับมืดไงค่ะก็เลยแบบเดินออกไปขึ้นรถสองแถวตรงนู้น สองแถวตรงนู้น ไกลมากก็จริงสองแถวไกลมาก เดินไปขึ้นสองแถวข้างหน้ามอเลยนะคะ หรือถ้างั้นอยู่เป็นเพื่อนหนูก่อนเหงา อุ้ยนก มอกว้าง มอกว้างมาก เดินทีไรนะ เกือบตาย ลืมน้ำในห้องน้ำอ่ะชั้นข้างบนลืมน้ำไปเข้าห้องน้ำชั้น5แล้วก็วางไว้ตรงกระจกแล้วก็ลืม แล้วก็ลืม แล้วก็ลืมแล้วหนูก็ไม่ได้กินน้ำ ชีวิต อีตุก ดีนะ เดี๋ยวให้ดูนะคะ ว่าลืมน้ำ เงินสด ถ้าสมมติว่าเราขึ้นรถ สองแถวรถอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือหลักๆเลยสิ่งที่ต้องมีก็คือ เงินสด มีเงินอยู่200 บาทเป็นเงินสดหนูยังไม่ได้กดเงินเลย แล้วในไทยอ่ะมันมีแบบกดเงินโดยที่ไม่ต้องใช้ไอ้นั่นด้วย กดเงินแบบไม่ต้องใช้ บัตรกด คือหนูไม่เคยใช้บัตรกดแล้วหนูก็ลืมรหัส หนูไม่เคยใช้บัตรกดเลยแล้วหนูตอนนี้หนูลืมรหัส หนูก็เลย ไม่ได้กดหนูก็เลยแบบมีวิธีกดโดยการที่ กดโดยที่ไม่ต้องใช้ ไอ้นั่นตอนนี้บ่าย 2:26ก็คือมันมีวิธีกดการกดของมันก็คือโดยที่ ใช้แค่แอปธนาคาร ง่ายๆคือมันก็ดีมากเลย รถเมล์ที่มอ อันนี้เป็นรถเมล์ที่มอหนูเองถ้าจะหนูนั่งรอถึง5 โมงนะก็ได้รถคันนี้แต่หนูต้องนั่งรออีกประมาณ 2-3 ชั่วโมงอะ จริงหนูเองก็เพิ่งจะรู้ว่ามีการกดเงินแบบ โดยที่ไม่ต้องใช้เขาเรียกอะไรไม่ต้องใช้บัตร ไม่อยากให้มันโดนลม หมอบอกว่าพยายามใส่แมสนะถ้าออกไปข้างนอกเพราะฝุ่นมันเยอะ เดินกว่าจะถึง เอาเรื่องเหมือนกันนะเนี่ย อันนี้หอสมุดที่ยังไม่เสร็จแต่ว่าใหญ่มาก ท่องไว้ท่องไว้ใกล้ถึงแล้ว ตอนนี้คือถึงตรงนี้ละ ป้อมยามแล้ว หนูต้องเดินไปฝั่งนู้นแล้วก็ข้ามไปฝั่งโน้นนี่ มีเหรียญอยู่นี่ดีที่มีเหรียญ10อยู่ พอนั่งรถสองแถวไปลงพระอินทร์10 บาท ต่อรถตู้338 19 บาท สวัสดีค่ะ
เหนื่อยไหม
อะไรนะคะ
เหนื่อยไหม
ร้อนทั้งร้อนทั้งเหนื่อยเลย
ร้อนมันเหนื่อยนะ
ใช่ ถ้าเย็นก็ชิวๆใช่ค่ะ สนิทละสนิทกับยามละ สนิททุกรอบเลยหนูอะ โอ้ยเราก็สูงเหมือนกันนะเนี่ย หนูอยากสูงกว่านี้ รถชนกันบ่อยมากแต่ก่อนอะมันยังไม่มีตรงนั้นเดี๋ยวให้เล่าให้ฟังแต่ก่อนมันยังไม่มีไอ้ตรงที่แบบเป็น ลูกระนาดบอกเขาเอิญยังบุแล้วมันรถชนกันบ่อยมาก ที่กลัวที่สุดคือตรงข้ามตรงนี้ค่ะ เพราะว่าตรงนี้รถชนกันบ่อยมาก ร้อน ตรงนี้รถชนกันบ่อยมากตรงที่หนูข้างหน้ามอ โอ้มีน้ำด้วย ลองด้วยไฟช็อต ภาษาเมียนมา อะไรเนี่ย เพื่อนหนูมีเพื่อนเป็นคนเมียนมาเยอะก็เลยฟังภาษาเมียนมาออกฟังรู้เรื่อง <laughs> ตรงนี้ก็เป็นที่ดินของโมนะคะเขาเนี่ยสร้าง นี่ก็ของโม ร้อน สิ่งที่หนูกลัวที่สุดคือหนูกลัวคนบ้าแบบคนแบบเดินอะไรอย่างเงี้ยหนูกลัวมาก หนูกับพี่คิมอะเคยเจอครั้งหนึ่ง ที่เป็นเหตุการณ์ที่แบบว่า เดินกับพี่คิมอยู่ใต้สะพานแล้วเจอคนแบบอย่างเงี้ยแหละแต่ว่าเขาก็จะแบบ พูดเองอะพูดแบบพูดคนเดียวอะแล้วทีเนี้ย เขาเห็นหนูกับพี่คิมใช่ปะ เดินไปแล้วเขาก็วิ่งตามมาคิดดูพวกหนูกลัวมาก อันนี้หนูกลัวมากจริงค่ะแบบ เขาวิ่งตามอ่ะไม่รู้ว่าเขาจะทำอะไรพวกเราหรือเปล่าแต่ว่าหนูวิ่งก่อน <laughs> เหตุการณ์ใดก็ตามแต่เจอแบบนี้หนูวิ่งเลยค่ะกับพี่คิมกลัวมากกลัวกลัวจนถึงทุกวันนี้เลย ข้ามสะพาน จนถึงทุกวันนี้หนูก็ยังรู้สึกกลัว เพราะว่าสะพานตรงนั้นแหละที่แบบเคยเจอ จริงมันน่ากลัวมากเลยนะคะตอนนั้น สิ่งที่เหนื่อยที่สุด แต่ก่อนเขาไม่มีไอ้หลังคาให้ แต่ก่อนมันไม่มีแบบร่มให้เลย แต่เดี๋ยวนี้มีแล้ว ดีหน่อย วันนี้มีร่มให้แล้วดีหน่อย เพราะว่าแต่ก่อนไม่มี แต่ก่อนร้อนมากค่ะ แต่ก่อนตรงนี้ก็ไม่มี ตรงนี้เขาไม่ปิด เดี๋ยวนี้เขาปิดให้แล้ว ตรงเนี้ย แต่ก่อนไม่มีนะคะเนี่ย เหนื่อยอ่ะ โห รถอะไรใหญ่มาก โอ้ย เสียง รถสองแถวสีฟ้า ถนนกาญจนาภิเษกที่ไหนอะ ไม่รู้ เส้นทางงงมากเลยเนาะ หนูเห็น FC เล่าให้ฟังว่า เส้นทางที่งงมากคือเส้นทางหน้ามอน้องตุ๊กตา จริงค่ะ ดูเส้นทางหน้ามอ เป็นใครใครก็ต้องงงเลยค่ะ สับสนมาก เป็นหนูหนูก็งง <coughs> ทางซับซ้อนมาก เส้นทางแบบซับซ้อนมาก หนูงง ไม่แปลกใจที่คนไทยจะหลงทาง และคนที่ไม่เคยเข้ามาก็จะหลง ขนาดพี่โต้ยังหลงเลยจ้ะ คนไทยเองก็ยังบอกว่าหลงเลย เนี่ยนั่งรอรถตรงนี้ This time I have go to the doctor in Future Park. Future or Future Park, I'm not sure. <laughs> หนูไม่แน่ใจว่าวันนี้จะต้องหมดเงินไปเท่าไหร่ แต่ที่แน่ๆ คือหมดเงินเยอะกับการรักษาหน้า เป็นอะไรที่แบบหมดเงินเยอะมาก นั่นเลยค่ะทุกคน หนูเองก็ไม่อยากเป็นเหมือนกัน มันจะมาแพ้อะไรตอนนี้ หนูก็ไม่คิดว่าตัวเองจะเป็นคนที่แบบแพ้ง่ายได้ขนาดนี้ เป็นคนที่แพ้อะไรได้ง่ายมาก มากๆ เลยค่ะ ไปหาหมอละ จากที่กลับมาถึงห้องนะคะ สิ่งที่ได้กลับมาก็คือ ยาแล้วก็ยาค่ะ <sighs> เหนื่อยกับตัวเองมาก ตอนนี้กำลังทำกับข้าว แต่ว่าหนูชอบกินฟักทอง <laughs> จะออกมาอือว่าซะ หนูชอบกินมาก หนูก็เลยแบบต้มเฉยๆ นี่แหละ ต้มกินเล่นๆ หนูไม่รู้ว่าทุกคนชอบไหม หนูชอบกิน หนูก็เลย จริงๆ มันต้องนึ่งมันจะอร่อย แต่หนูก็เลยเอามาต้ม ต้มกินเล่นๆ ค่ะ ตามความชอบ <laughs> หนูเป็นคนที่ชอบกินมาก หนูก็เลยแบบเอามาต้มเล่นๆ ต้มกินอร่อยมากค่ะ แบบต้มกินเล่นๆ ดูหนังไป ชอบ นี่ อร่อย มันๆ นำชอบค่ะ แล้ววันนี้ก็จะทำเมนูผัดผักใส่หมูค่ะ นี่ เป็นกะหล่ำแล้วก็นี่ เดี๋ยวจะผัดแบบว่าผัดกระเทียมหมู แล้วก็ผัดกะหล่ำกับอันนี้ค่ะ แต่ว่าเราจะแยก เราจะไม่ผัดรวม หนูขอตัวทำกับข้าวกินยาก่อนนะคะ เพราะหมอบอกว่ากินแล้วก็ต้องกินยา ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย